Hello YouTube
เบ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 
วันนี้เรากับเกม LINE Rangers ซีซั่น
อีกแล้ว
3วันนี้จะมาพบกับด่านพิเศษ ดาวเคราะห์สิ้นศตวรรษอีเวนต์1+1 quest งอ
กดตกลงเลยนะ
โอเคครับ ซึ่ง วันนี้เราจะไปเล่นกันครับ แต่ก่อนอื่นเขาไปเล่นรับเพชร PVP กัน ไอ้ตั้งกล้องให้ดี
เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บ ดูเป็นแผนกตั้งกล้องที่ดีมากพอยอ่ะ
คือผม เล่นวันเสาร์แล้วพบว่าของรางวัลนั่นก็คือกากา กาก เอาไปเล่น stage พิเศษกันเลย
โอ้จิบันยอนจิบันเนียน
วันนี้อย่าลืมนะครับว่าวันนี้สองด่านโผล่มานะครับ ให้คุณล่าได้นะครับสำหรับสัปดาห์ที่แล้วที่ผมเล่นเนี่ย
ดาวเคราะห์สิ้นศตวรรษมาดูกันเขาจะเล่นกากแค่ไหนหรือเก่งแค่ไหนมาดูกันเลย
โอ้ยวันนี้เราใช้พี่กิติสันนะครับ พี่ช่วยเราได้ดีที่สุดนะครับ
เอ้ยแต่คน ตอนมีช่วงหนึ่งอ่ะเป็นช่วงที่ฉันเลือกเพื่อน ที่บอกได้เลยว่ากากมากแต่เกือบตายชนะออกมาได้โอ้โห
เฮ้ยนี่ครับไปเลยครับไปเลยครับโอ้โห
เกือบ
มาดิ โหนี่ดิกเบลโอ้โหกากาทั้งนั้น
ปึ๊บ กากไม่เป็นไร
โอ้ my shit
ต้อง แต่ก็ตีเยอะอยู่นะ
ตีเยอะอยู่แต่มัน
ตีเยอะไม่เหมือนของฉัน ไม่เหมือนเพื่อนฉันที่ได้โจมตีกากมาก
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหฝังสื่อเหินตายแล้วโอ้ยังรอดยังรอดลงไม่รอดแล้ว
ลาก่อย ลาก่อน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 
น้องเย็นไม่รอดแล้วเว้ยอาจือแม่จะโว้
โอ้ยเป็น
ย เป็นสติ๊ก
เรียวซื้อไปแล้ว
เขาบอกว่าสติกเกอร์ นมเย็นน่ะเคย
อร่อย
ได้รับรางวัลนะรับรางวัลสติกเกอร์ Rising Star สติกเกอร์บ้าโอ้โหอะไรนี่โจมตีอะไรวะ
โอ้โห
โจมตีข้ามไหน
สติกเกอร์บ้า โอ้โห อะไรนี่โจมตีอะไรวะ โจมตีข้ามฐาน
โอ้โห
ตลกโคตร
เดี๋ยว
ตลกข้ามชาติ เลเวล80อ่ะเตรียมไปรับ
Yes
ของรางวัลที่หน้าสถานี
เอาเก็บรางวัลที่หนึ่งนะครับหลังจากที่
ก็เป็นการ์ตูนลายเว็บตูน
เป็นอะไรที่มันฮามากครับหลังจากที่ผมพัดไปนี่โจมตีทีเดียว
รางวัลที่หนึ่ง
ลังโจมตีทีเดียวครับไปกันครับ
โอเคเป็นไม่ใช่อุปกรณ์อย่าง
โอ้ my shit วันนี้2 เท่านะครับก็เป็น2 เท่านะครับ
วันนี้อาจจะได้
เป็นเลียวนา7ดาวบ๊ายบายครับ
อด อดอ
ผมอยากได้ซูเปอร์6ดาวนะครั้งนี้อ๋อหมวกกันน็อกจากีไม่ได้นะ
หมวกกันน็อกอด
เฮ้ยขอชื่อ เคฟสตอ
เครือและเอสสตรอเบอรี
วันนี้ผม่กินเคฟแบบไม่กินโอ้
อโยย
เซ็งอยู่ไปครับเรารับพลัง
รับพลังงาน
นี่ครับเรารับเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับรายที่หนึ่งนะครับพบว่า
ลาก่อน
โอเคครับเรามาเล่นด่าน5กันเลยนะครับหลังจากที่ด่าน6เราได้เคปไปแล้ว แต่ด่านนี้ไม่มีเคปด่านนี้ไม่มีเคป
งั้นก็
ซึ่งเพื่อนเราต่อไปนะครับแจ็คเชงน่าจะไม่ไหว เอาพี่โซล่าเปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ เพิ่งสังเกตเห็นแล้วไง เดี๋ยวพี่โซล่าเปลี่ยนชื่อแล้ว อะไรวะ เฮ้ยหรือพี่โซล่าโดนแฮกไม่รู้นะเล่นเลยครับทางที่ชื่อแล้วไง
ตลกครับตลก
กดใช้เพื่อนตอนไหนบอกหน่อย
เพิ่งรู้เนี่ย
ไม่ต้องกดเดี๋ยวให้วินกดเอง
ไม่ต้องกดเดี๋ยวเฮียกดเองเฮียไอสไตล์ ไอสไตล์บ้านเดี๋ยวตัวนี้รอไปก่อนนะครับ ป้อมตัวนี้นะครับยิง4ที เลื่อนเจ้าแซนล้มนะครับอ๋อ
เตะ
บาวโจมตี7ทีตะ อะไรวะ โจมตีข้ามศัตรู อะไรวะไอเราก็คิดว่ามันไม่ข้ามชาติมันข้ามชาติโอ้โห โกงมาก
ข้ามชาติ
ตามชาติมาก
ไอสเปซแมน จะข้ามชาติอะไรกันนักหนา
ล้อเล่นล้อเล่น
คือผมเพิ่งรู้นะครับว่ามันข้ามชาติได้ด้วย มาครับชื่อเพื่อนพี่โซละแล้วไง <laughs> แล้วไง หรือว่ามีคนแอบไปเปลี่ยนชื่อก็เพราะพี่โซล่าบอกว่าไม่เล่นแล้วเพราะว่าได้กาชาครั้งที่แล้วกาก หรือเพราะว่า พี่โซล่าอนุญาตให้เข้าบัญชี ID ได้
หรือว่าพี่โซล่าจูงใจที่จะเปลี่ยนชื่อแบบนี้แล้ว
จงใจ
จงใจที่จะเปลี่ยนชื่อจริงๆแล้วไง
ก็ต้อง
ชื่อซะแบบว่าสิ้นคิดครับ
สิ้นคิดเหมือนระเบิด
เหมือนระเบิดครับระเบิดสิ้นคิดแต่ตอนหลังก็ผงเสือนะครับ สงสัยเป็นหลังจากที่ได้ดูเรื่องแล้วก็เปลี่ยนชื่ออันดีครับ
ได้ดูเรื่อง
โอเคครับ มาครับโอ้โหฟันกันไม่ยั้งนะครับฟันกันไม่ยั้งนะครับยังไม่ล้มเลยนะครับ
ดีที่เขาไม่มีดีที่พวกนี้ไม่มี skill ถ้ามี skill
หมูปิ้ง
คงจะแย่ตาย
โอ้โหใช่ครับถ้ามี skill จะแย่ตายนะครับโดยเฉพาะในด่านโบราณสถานนกเขาแมวไอตัวบอสเพิ่มเลือดได้โอ้โห
เมื่อสถานนกเขาแมวเหรอ
โซนาน่าเลย นี่ถ้ามันเพิ่มเลือดไม่ได้ก็พูดไปเลยโซนาน่า
ถ้ามันบอสแต่บอสเวลาบอสมันอยู่อ่ะคือมันเพิ่มเลือดแค่ไหนก็ได้
เพิ่มเลือดแค่ไหนก็ได
โอ้ครั้บ แน่นอนครับของที่เราอยากได้นั่นก็คือ
โซนาน่า
6 ดาวกับ5 ดาวนะครับแต่6 ดาวเยอะกว่าแน่ๆ
โอเค โอเค พุดดิ้ง500รส
ค้างครับ
รู้สึกมันจะได้ยินเสียงนานโอเคป่ะ
โอเคครับเพื่อความแน่ใจนะครับผมเปิดเสียงให้ดังที่สุดดังที่สุด
นี่มันหนังที่สุด
เลยนะ ไปแล้วนะผมวันนี้
แค่นี้
quest ยังไม่หมดเว้ยจะเล่นนานเสียบ
แล้วเมื่อกี้พี่ตะลอนด่านไปตะลุยด่านนั้นทำไม
ดูเฉยๆ
เดี๋ยว
จะดูอะไร ไอเด็ก
นี่คือสิ่งที่ผมอยากได้นะครับ ซึ่งไม่อยากได้เลยสักนิดนะครับ <laughs> ขอ
ไป ไอโบ ไป
เดี๋ยว
โกโกยูทามาโกะ
จะดูผงชื่อหง
โอ้ครับฟงซื่อเหิน
ฟงซื่อเหินมันหมดเกียร์กลับไปแล้ว
ฟงซื่อเหินหมดกิจกรรมแล้วครับมาครับ
มั่วหมดแล้ว เดี๋ยววิดีโอช้าขึ้น
โอ้
มาช้าลง โอ้ยมือก็บังเดี๋ยวมันก็โฟกัสมือ
ลุยเลย
ไปครับเล่นดาซีนต่อเลยนะครับวันนี้เราใช้เพื่อนที่มีชื่อว่ากูมอนนะครับ
มอน
มอน
ข้าจะได้เก่งสักที
สลับพี่โซละแล้วไง <laughs> ฮากลิ้งเลยครับ ไปกันนะครับอันนี้โดนสองทีตายนะครับ
มีเสียงขาด เป็นเอฟเฟกต์บ้านวันนี้เรามีเอฟเฟกต์ใหม่เรามีเอฟเฟกต์ขาด
เอฟเฟกต์เดี๋ยวให้วิกไปทำพิเศษนะครับ
ปุ้ม
แรด
โอเคครับจากนั้นเราก็เรียกบราวผู้น่ารักของเราไปนะครับ
ได้แล้ว ว้าว
เขาคือสมุน ผู้ภักดีอันดับหนึ่งของเรานะครับ
โอ้
บรานะครับ อันดับสองก็คือแซนั่นเองครับ
บลาวไม่ใช่แบล
วู้
หนูแนะนำว่าให้เฮียรีบใช้เจ้านี่
อย่างบึ้งครับมาอย่างนี้แช่แข็งเลยครับ
อ๋อแมน
งานข่าวแล้ว งานโชเดอร์แล้ว
งานเขางานโชเดอร์งาน
งานแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเคครับเรียกเพื่อนฟงซื่อ auto คูณ2เลยครับ
ไปแล้วเดี๋ยวมันก็เดี๋ยว อีกหนึ่งชาติต่อมาตายแน่นอน
ตึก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 
รับรอง ได้เปิดโฆษณาแมคโดนัลด์แต่ตาแน่นอน
แต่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 
เอ้ยมือมันบังโอ้ยเดี๋ยวมันโฟกัสมือ
โอ้ครับ ผมพยายามกดอยู่ครับ ผมไปกด auto นะครับแต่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  แต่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 
ตาตาตาละ
ไม่เห็นแล้วครับ
ไม่เห็นหรอก
ไปนะครับยิงโอ้ผ่านแล้วครับ
อย่าได้อย่าละได้แค่
ทีนี้ผมเปลี่ยนทีมนะ อันนี้จริงบอกเลย กูอ่ะ
ไม่เรียกมาเลย
คือ
กู
ศัตรูกากากไอ้
แล้วมันหนี
ก็ไปว่ากูเขาอีกเนาะ
<laughs> ยังไงก็ดีกว่าพี่โซล่าเนาะ
แล้วไง
<laughs> โอเคครับชนะแล้ว สำหรับ
ต้องจำ
สองด่านแรกนะครับเป็นวัตถุดิบนะครับครั้งนี้โบห้ามจับเฮียจะจับ
จับ
ก็เมื่อกี้หนูปิดอ่ะ
ก็มากี่
ปีครับ
ได้เลยเตรียม
เดี๋ยวขอดูก่อน
งอกัง
ไม่ได้
โอ้หกไอ้สี่ดาวสองตัว นี่ครับ
มันดีไหมเนี่ย
เรา
มันดีแต่
มาดูกันนะว่าผมมีสี่ดาวกี่ตัวนะครับผมเก็บเป็นคอลเลกชันแล้วนะครับ
มันดี
มีทั้งหมด
ชีวิตพิเศษ
1 2 3 4 4ตัว
น้อยมาก
4ตัว
เป็นผมจะมี5 ดาว 10 ตัว
ผมเพิ่งรู้สึกนะครับผมเพิ่งรู้สึกนะครับว่ามีแค่4ตัวเอง ตอนแรกผมยังมีเยอะอยู่เลยมีเป็นบ้าน10ตัว
แล้วตกลงมันดีไหมเนี่ย
มันก็ดีอยู่นะครับแต่ในขณะนี้ไม่
ก็ดี
เอาก็เฮียไม่ยอม
เลยด้วย
โอ้ยสำหรับวันนี้
กด6 ดาวอ่ะ
ขอลาไปก่อน แต่ก่อนที่จะลาไปก่อนนั้นขอแป๊บหนึ่ง ขอกด home สักแป๊บ
ฮอม
home
โฮมเหรอ
home กดเพื่อนแล้วจากนั้นก็
แล้วไง
แล้วไง จบ
มาดูฉากฮาประจำคลิปกันดีกว่า เอ็กซ์ตร้า ไปดูกันเลยอิว
สติกเกอร์บ้า โอ้โห อะไรนี่โจมตีอะไรวะ โจมตีข้าม